อ่ะเสียงรถอะไรวะ โอ้โหเดินหอบ เบาคันเร่งนี่ เออหอบอ่ะรถเอง ทำอะไรครับ
มาใส่ไฟรีเลย์ครับ
ใส่ไฟรีเลย์
ครับ
อ๋อ มาจากไหนครับนี่
จากคุณสาครับ
เอรถนี่มันเดินหอบนี่
ครับ
ไหนลองตัดฟังเสียงใหม่สิ ไอ้ยะ นึกตอนแรกนึกว่าเองเอามือทำเลย ไม่หอบเลยเว้ย มาสองคนนี่
ครับ
เออ มามาทำอะไรนะ
มาใส่ไฟรีเลย์ครับ
อ๋อ ไฟเป็นผ่าหมากใช่ไหม
ครับ
อืมไอ้ตัวข้างหลัง ชื่ออะไรวะ ฮะ ไอ้นี่แหละ
เต้นครับ
อย่าไอ้นั่นเป็นซูเปอร์แมนด้วย เอาให้
ครับ
อ่าดำเนินงานใส่ไฟ ผ่าหมากโดยจูเนียร์กับบุญหอนะครับวันนี้นี่ ส่วนไอ้หนุ่มสองคนนี้ก็นั่งรอนะครับ เฮ้ยเอ็งเล่นอะไรวะนั่นฮะ
คือแม่ครับ
อ๋อนึกว่าแอบคุยกับสาว มีสาวยัง
ยังครับ
เอ้ไอ้นั่นบอกว่ามีแล้ว
อืม
จริงไหมมีจริงไหม เอ้
ไอ้นั่นนะมีแล้ว
เอ้มันกระซิบเมื่อกี้ว่ามีแฟนแล้วคนนี้มีแฟนแล้ว เอ็งโจมตีเขาหรือเปล่า <laughs> หรือมีจริง อ่ะเสร็จแล้วเปิดโชว์หน่อยสินุ่ม ไหนอ่ะไกลๆหน่อยสิโอ้อันนี้พามาแล้วนี่เอาซ้ายขวานี่ เพิ่มอ่าอ่ะอีกครั้งหนึ่ง อ่าโอเคผ่าน อ่ะกลับบ้าน เดินทางปลอดภัยนะหนูนะ อย่าขับซิ่ง ไม่ต้องหมอบด้วยเมื่อกี้มาเห็นหมอบอยู่ ไม่ต้องหมอบอันตราย